บอกเลยว่าแฟนคลับฟินไม่หยุดค่ะสำหรับดาราสาวที่มีเคมีแรงจนกลายเป็นเคมีสาธารณะ อย่างเบส รักวนีคำสิงห์ที่ล่าสุดทำเอาโลกโซเชียลลุกเป็นไฟอีกครั้ง เมื่อเธอโพสต์ภาพเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้เพื่อนสนิทสุดหล่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ งานนี้บอกเลยว่าโมเมนต์หวานๆชวนลุ้นหนักมาก จนแฟนๆ พากันเชียร์ให้ข้ามเฟรนด์โซนค่ะ โมเมนต์นี้เกิดขึ้นจากที่เบสไม่ได้ไปร่วมฉลองวันเกิดจริง ๆ ของบิ๊ก เธอเลยขอเลี้ยงย้อนหลังให้แทน และไม่ใช่เลี้ยงธรรมดานะคะ เพราะทั้งคู่เลือกดินเนอร์บนดาดฟ้าสุดโรแมนติก ชมวิวสวยๆ เพราะบรรยากาศยามค่ำคืนที่ดูอบอุ่นและเป็นส่วนตัวสุดๆ เบสโพสต์ภาพคู่น่ารักน่ารักลงใน Instagram ส่วนตัว @เบสคำสิงห์พร้อมแคปชั่นที่เขินเบาๆว่า เมื่อไม่ได้ไปงานวันเกิดเพื่อน เลยต้องเลี้ยงย้อนหลังให้ Happy Birthday นะจ๊ะ ด้านหนุ่มบิ๊กก็ไม่แพ้กันค่ะ โพสต์ภาพจากดินเนอร์ลง IG @ทิติวุฒิวรุณพร้อมแคปชั่นว่า having dinner with my best friend แต่ความฟินมันไม่ได้จบแค่นั้น เพราะใต้โพสต์มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์แซวแรงมาก เช่น คบกันเถอะ เราขอร้องสองคนนี้เหมาะสมกันที่สุด หรือผ่านรักผิดหวังมาเยอะแล้ว สมควรได้เจอรักดีๆ แบบนี้ และยังมีอีกหลายคนที่บอกว่าดูจากเพลงและสายตาที่ส่งกันมันใช่เลย งานนี้แฟน ๆ ถึงกับรวมพลังติดแฮชแท็กข้ามเฟรนด์โซนเถอะกันสนั่น เรียกได้ว่าถ้าสองคนนี้จะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนสนิทไปเป็นคนรู้ใจจริง ๆ ก็คงมีแต่เสียงเชียร์ล้นหลามแน่นอนค่ะ และไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปทางไหน เราก็เชื่อว่าเคมีที่เข้ากันของเบสและบิ๊กจะทำให้แฟน ๆ ได้เห็นมิตรภาพและรอยยิ้มที่สดใสจากทั้งคู่ต่อไปค่ะ